มันเป็นแบบนี้ครับวิธีการนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อน สมมติว่าเราจะเล่นเพลงสักเพลงหนึ่งสมมติว่าเพลงหยาดเพชร สมมติว่าเพลงหยาดเพชร อันดับแรกเนี่ยเราจะต้องรู้สเกลก่อน อันนี้นะครับสำคัญมาก สเกลหมายถึง กุญแจของมันที่ เราจะใช้กับเพลงนี้มันจะมีโน้ตอยู่แค่นี้ คือถ้าเราไม่รู้สเกลเราก็จะกดมั่วแล้วทีนี้มันก็จะพลาด ใช่ไหมครับ สมมติว่าเพลงหยาดเพชรมันเป็นเพลงคีย์ C สมมติคีย์ C ทีนี้ผมก็จะไล่สเกลในคีย์ C จะมี โดเรมีฟาโซลาทีโด จะมีอยู่แค่นี้เพราะฉะนั้น โดเรมีฟาโซลาทีโดเพราะฉะนั้นแป้นสีขาวเนี่ยเป็นคีย์ C หมดเลยข้อที่1นะครับเราต้องรู้สเกลก่อนทีนี้ข้อที่2สมมติว่าคีย์ C ครับ ทีนี้เพลงหยาดเพชรเนี่ย เรารู้แล้วว่ามันร้องยังไง ถึงเราไม่รู้เนื้อแต่ว่าเราฮัมทำนองได้ เช่น เปรียบเธอ แบบนี้ครับเราฮัมเจอ อันนี้คือหมายถึงว่าเราผ่านขั้นตอนแรกก็คือว่าเรารู้สเกลแล้ว เรื่องนี้เนี่ยต้องฝึกนานเหมือนกันถึงจะรู้สเกลได้ ใช่ไหมครับต้องฝึกนานเหมือนกัน อันนี้สำคัญคือการที่จะรู้สเกลเนี่ยต้องเรียนบ่อยมากถึงจะรู้ ทีนี้สมมติว่าเดี๋ยวเราเอาเรื่องที่ว่าจะรู้ได้ไงว่าสเกลเพลงนี้คือสเกลอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน ทีนี้สมมติว่าเรารู้ว่าเพลงนี้เป็นคีย์ C ใช่ไหมครับเราก็มือซ้ายยังไม่ต้อง มือขวา นะครับเราทำเสียงเรารู้อยู่แล้วว่าเสียงมันเป็นยังไง ดา ดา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  ดาดา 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 ดา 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 ประมาณนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้มันจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเรารู้สเกลแล้วเนี่ยตำแหน่งคอร์ดมันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมขึ้นให้คุณยายดูครับ คุณยายครับอันนี้คือสเกลใช่ไหมครับอันนี้คือสเกล ที่ ผมพูดไปเมื่อกี้ ทีนี้มันจะเป็นแบบนี้ครับ ในทุกๆคีย์เพลง ตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่3และตำแหน่งที่6มันจะเป็นคอร์ด minor อันนี้คือกฎของมันเลย มันจะเป็นคอร์ด minor 2 3และ6ผมขึ้นมาให้ดูขึ้นมาเลย เห็นไหมครับ2 3และ6จะเป็น minor เห็นไหมครับ แล้ว1 4 5จะเป็น major เป็นแบบนี้ทุกคีย์นะครับ ทุกคีย์เลย และตำแหน่งที่7จะเป็นคอร์ด dim ตำแหน่งที่7เราไม่ต้องไปซีเรียสมันส่วนมากจะไม่ค่อยได้เล่น รู้แค่ว่า2 3และ6ของทุกคีย์จะเป็น minor และทีนี้ที่คุณยายบอกว่าแล้วเราจะหาคอร์ดเองได้ยังไง มันเป็นแบบนี้ สมมติว่าเราเล่น ปรีเปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง คุณยายดูนะครับ เปรียบตัว C ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ย เราต้องรู้ว่า มีคอร์ดอะไรบ้างในนี้เนี่ย ใน7คอร์ดเนี่ยผมเอา C ตัวสุดท้ายออกเพราะว่า C ตัวสุดท้ายก็คือ1ใช่ไหมครับ8กับ1อันเดียวกันผมเอาออกเหลือให้7คอร์ด ทีนี้เราต้องรู้ว่า คอร์ด ไหน ที่มีตัว C บ้าง ทีนี้คอร์ด C เนี่ยมีตัว C แน่นอน ใช่ไหมครับ ทีนี้คอร์ด D minor ไม่มีตัว C แน่นอน แล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาทวน ถ้าคอร์ด E minor ก็ไม่มีตัว C คอร์ด F มี คอร์ด G ไม่มี คอร์ด B dim ก็ไม่มี ทีนี้มันจะเหลือคอร์ด C กับคอร์ด F ใช่ไหมครับเราลองกดมาเลย เปรียบเห็นไหมครับมาละ แล้วไปคอร์ด F เปรียบมันไม่เพี้ยนนะแต่มันไม่ใช่ เห็นไหมครับแต่คอร์ดที่ใช่ที่สุดคือคอร์ด C เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่งทีนี้มาน้ำหนึ่ง หนึ่งตัว A มีคอร์ด C ไม่มีตัว A เห็นไหมครับ คอร์ด D minor มีตัว A เราได้มา1 choice แล้วนะ คอร์ด E minor ไม่มีตัว A คอร์ด F มีตัว A นอกนั้นไม่มี เพราะฉะนั้นมีแค่ มีคอร์ด D minor คอร์ด F และคอร์ด A minor มีตัว A ทีนี้เราลองเล่นครับจากอันแรกคอร์ด C เธอเพชรงามน้ำลอง D minor หนึ่งไม่ใช่ ใช่ไหมครับเพี้ยนทีนี้ลองไปคอร์ด F เธอเพชรงามน้ำหนึ่ง ก็พอได้ก็พอได้ ลองเอาอีกคอร์ดหนึ่ง ลอง A minor ดู เธอเพชรงามน้ำอันนี้ได้ แบบนี้เราก็เลือกลงได้เลย ว่าจะเอาตัวไหนอันนี้คือสำคัญเลยเพราะฉะนั้นคุณยายสามารถเอาสูตรนี้ไปใช้ได้เลย ได้ตอนนี้คือราคาเรียนตัวต่อตัวของผมเนี่ย5 ชั่วโมง 4,900 10 ชั่วโมง 9,700 คุณยายจะ ครับลองสัก5 ชั่วโมงก็ได้ คือเรื่องเวลาเรียนนะครับคุณยายครับเรานัดกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงไปได้ คือคุณยายว่างตอนไหนก็บอกผมได้ คือจุดประสงค์หลักคือผมอยากให้คุณยายเล่นได้ <laughs> คุณยายครับแบบนี้ เรื่องของวันนี้เนี่ยคุณยายก็เดี๋ยวคุณยายเอาไปทบทวนแล้วอยากจะถามอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวถ้าคุณยายสมัครเรียนใช่ไหมครับ ก็เอาแต่ละครั้งเนี่ยถามได้ตลอดเลยว่าจะเอาแบบไหนยังไง ครับเอาเป็นรายชั่วโมงไปเลยเนาะ ครับ ได้ครับคือเดี๋ยวถ้าคุณยายว่างช่วงไหนเราก็เรียนกันช่วงนั้นเลยไม่มีปัญหาครับ ขอบคุณมากครับคุณยายครับ